สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับ มาเลาะท่งเลาะท่า มาเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เขาก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับ ผู้เกี่ยวผู้บ่ ผู้ลางคนก็ใส่มือเกี่ยว ผู้ลางคนก็ใส่รถเกี่ยวพี่น้อง มื้อนี้มาเข้าแต่เช้าจักหน่อยครับ หางหนูไว้วานนี่ มันหวยเพิ่นพี่น้อง เป็นแต่ป้ายกี่ดีก่อนครับ หวยแดงครึ่งมันครับ เอ้า ไว้ ตื่นพี่น้อง พวกพี่น้อง เอาแล้วครับ หลังแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย พวกล่ะ พุ่นครับ มาแล้วพี่น้อง พวกล่ะ เดี๋ยวเปิดแน่น้อยพี่น้อง ตะเช้าครับ โอ้ย มาแล้วครับ พุ่น ฟุ้ยฟุ้ยฟุ้ยพี่น้อง เอา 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 ปลดเอาครับ ตัวหนูพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง หางหนึ่งครับ หนึ่งหาง หนึ่งหาง เอา ปลดออกก็เดียวครับ ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง ป้ายกี่ดีครับ โอ้ย บ่ซูนพี่น้องเอ้ย แต่หมานจักตัวสองตัวบ่ จักหางสองหางบ่ครับ หมากับพ่อหมาพี่น้อง มันอยากเห่าเห่าโลด หวยแดงครึ่งหมดครับ นี่ล่ะ เรื่องต่อไป หนูคือบ่ออกพี่น้องเอ้ยครับ นี่มันเดือนหงาย เดือนหงายหนูบ่ออกติ แต่ไปกี่ดีแกแด หนูคือบ่ออก ข้องหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ซื่อ ไปลุ้นกันไปครับ โอ้ หนูบ่เที่ยววะ เหมือนหมาทอง ลุ้นไปเรื่อยครับ เป็นไงพี่น้อง บ่แม่นสิหางเดียวขอรอดีครับ นี่ จุยเลยอยู่พี่น้องเอ้ย หลังใดก็ได้ คือสมบ่นอมื้อนี้เนาะ เกี่ยวเขาทางหม่องนี้เกี่ยวเขาแล้วไหม สงสัยสิแม่นตื่นเหรอครับ ตื่นบ่ทันแล่น บ่ทันกล้าออกพี่น้อง หากินทางในอยู่ครับ เบิ่งทรง ลุ้นกันไปครับ ทางนี้ก็บ่ขึ้นพี่น้อง ไปกี่ดีอยู่ครับ นี่ก็จ่อยลอยอยู่พี่น้องเอ้ย หอดบ่มาใกล้ครับ ทางนี้ขวมทาง ขวมคันนาครับ ขวมคันนาก็บ่ขวมมาจ่อย ก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับ เสียงรถเกี่ยวข้าว เสียงรถไถบึนวันบึนวันมันขึ้นพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ผู้ลางคนก็พอเกี่ยวแล้ว ผู้ลางคนก็บ่ทันพอเกี่ยว ใส่มือแน่ ใส่เกี่ยวเรื่องละลาดสองลาดแน่พี่น้อง ละ 70 80 บาทแน่ แต่ความพึงพอใจของคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันครับ ปีนี้ก็พอน้ำพอหนองแน่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะอูกอากอูกอากอีกตัวบ่ คือเงียบไปซีรีส์แต่ เอาของ ฮกก็ฮกพี่น้อง ฮกกับบูเก่าครับ เอา บู หนีข้าวกันครับ นี่นะถุงสมอ จะไปกี่ดีแกได้พี่น้อง เขานวลครับ ขนาดเขานวลซ้ำนี่ล่ะ เขาคุ้มสิซ้ำนี่พี่น้องว่า โอ้ย เห็นแต่บ่วงขาว ป้ายขาวลากกันพี่น้อง จะขุยฟุยขุยฟุยตัวบ่พี่น้องว่า นี่ซีรีเลยพี่น้องเอ้ยครับ ย่างมาใกล้ก็บ่ดิ้นบ่ดัน นี่ มันมีป่าเขาอยู่ บ่ทันแล่นปานใดพี่น้องครับ หนูหลายอยู่ โอ้ย ตกหลุมพี่น้อง ดีเจแดอยู่พี่น้องเอ้ย หัวบ่ติง หัวบ่ดันครับ นี่ บ่เข้าท่าเลยพี่น้องเอ้ย มันจะป้ายขาวออกลาก หนูคือบ่ออกวะพี่น้อง เดือนหงายติ มันตื่นเสียงรถเกี่ยว ไป ยามไปเรื่อยครับ เดี๋ยวบ่หลายหลังดอกพี่น้อง มันถืกบ่พี่น้องเอ้ย บ่สิมีตัวเดียวเท่านั้นดีครับ นี่ร้านนี้ก็ดีๆ อยู่ หมานหมานน้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นสีเนาะ ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง นี่ ตะหูสวอ หลังสุดท้ายครับ สุดท้ายก็บ่มีแนวขึ้นมาก็เลยพี่น้องเอ้ย สองหลังสุดท้ายครับ เทียมกันไปเลย ต้องห้อยยองปลาเขามันนี่ปุ๋ยซื้อละ เอา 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 ไปนี่พี่น้อง ครับพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้บ่เก่งปานใดครับ บ่พลาดเลยมื้อเนี่ย แต่ว่าก็บ่ขาดแรงขาดง่าย ก็ได้ตัวหนึ่งก็เอาครับ ตัวหนึ่ง ถ้าบ่ตายก็จะไปขังโอ่งไว้พี่น้อง ถ้ามันก็จะคั่วไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บ่อยากให้เห็นปานใดหรอกพี่น้องครับ เพราะว่ามันติดทางเพิ่น ก็เลยเห็นแหน่เห็นแหน่ เพราะล่างๆ พี่น้อง ถ้าเห็นเต็มๆ หลายก็เพิ่นบ่ให้ครับ เอา ขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะครับ เอา ลาพี่น้องครับ อื่นพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ